ขอให้ไข่
โฟกัสเสียงไข่อย่างเดียวนะดิสโฟกัสเสียงไข่อย่างเดียวนะดิส
ไข่ร้องปุ๊บ
ได้ครับ
ไปหามันให้หมดเลยนะทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวโวยวายพอเพื่อนเห็นไหมไข่
จับโวยวาย
คนเดือดก็อุ้มไปนะเคสไอเฟรมน่าจะเอ๋อไปแล้ว13แล้ว
ไอ้มี่เนี่ยหลุดนะเดี๋ยวมันค่อยเข้ามา
สอนอไม่มีตำรวจเลยสักคัน
สภาพนี้มีเงินไหมเนี่ย
คาสิโนไม่มีหรอไปไหนวะ มันว่าส่งศพ
ไว้รีบมารีกรุ๊ปไว้พาวเสร็จรีบมารีกรุ๊ปน้อง
อ่ะ หยุดอะไรอีกอ่ะ
ไอ้อุ้มอยู่เว้ยเลยอุ้มไปเลย
ไม่เฮียมันเบรกได้ไง
เบรกไปอ่ะ
เบรกไม่ได้ อะไร
ทำไมเวลาเล่น story มันต้องมีปัญหากับยี่เป็ดตลอดเลยวะ
ไอ้เหี้ยมึงลองให้มันมาเล่น story กับพวกกูดิแล้วเจอตัวหลุดแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
เอางี้พอ
หยุดไม่หยุดรอเคสที่ใครเออแล้วค่อยมาคุย
น่ารำคาญจริง
ไม่เล่นไปก่อน
ค่อยคุยแล้วนะ
เอาไงเนี่ย
เอาให้เออเลยค่อยไป
โทรไปคุยอ่ะโทรไปคุยดิโทร
เบรกไม่ได้เว้ยต้องเล่นต่อ
ไปพี่โทรไปคุยดิ
กูกำลังไป
เฮ้ยเฮีย เดี๋ยวแม่งพอเดี๋ยวพอเออเดี๋ยวมันดึงสกอร์ดึงของกลับอีกโอ้เฮียปวดหัว
เคสของเรา
ไอ้นี่อย่างเดียวคือ ข้อตกลงที่แบบโอเคอ่ะเหมาะสมอ่ะมึงก็ค่อยคืนอุ้มไปก่อน
อุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน
มัน timing เราเว้ยเขา
ที่โทรมาได้ตี
เอง
มาได้ตี
พี่กำลังไป
เขาไม่ได้เป็นคนประกาศเริ่มนี่มันเริ่มนี่เกี่ยวเราเว้ย
อันนี้อยู่กูสั่งเพื่อนต่อไอ้พวกนะเดี๋ยว
พี่สั่งไปต่อแล้วที่เหลืออุ้มไปต่อ
กูจะเข้าในเมืองนะมีใครไม่มีใครอุ้มในเมืองฮะกูจะไปรอในเมืองให้
มีกูมี
ไม่เจอเลย
แต่มาได้มาได้ แล้วบอกกู
ฮอแท็กอยู่ปั๊มมาจาไม่ได้ละ
แย่เหรอ
ใช่อยู่ปั๊มมาจา
หากูไปหามึงเข้าเมืองมาเด็กทางขวาแหละ
เขื่อน
จะเข้ามาไหมหรือว่ามึงจะได้ข่าว
ขอรถฮอก่อนพี่
ฮอต้องเล่นในเมือง
พี่จะถึงแล้วน้อง ที่เหลือมึงก็อุ้มไปนะไม่ต้องปล่อย
ผมจะเข้าไปนะผมจะเข้าไปนะ
พี่โบพี่
ครับมีลี่
ฮัลโหลครับ
ครับ
ก็คือ ผมปล่อยให้เขาหายไม่ได้จริงๆคนที่โดนอุ้ม
ผมก็ปล่อยศพให้คุณไม่ได้จริงๆเหมือนกันอะ
ก็คือ
โพสต์แรกของ TC โพสต์ ตอน 20:27 พวกผมไม่ได้ผิด ผมมีหลักฐานนะ อยาก
ใช่คือ
ก็คุณฟังผมนะโพสต์แรก ตอน 20:27 พวกผมก็ตี 20:27
ครึ่งชั่วโมงมันไม่ผิดกฎประเทศนะ
ใช่ครับเพราะว่า TC ก็
ตีได้ก็ประกาศก็ตีเลย
ไม่แต่
ประกาศเริ่มไปแล้ว
มัน ใช่ครึ่งชั่วโมงอ่ะมันไม่ผิดกฎประเทศถ้า TC ประกาศถูกอ่ะมันจะไม่โดนอะไรเว้ยมันจะปล่อยโฟไว้ตอนเนี้ยแต่ TC ประกาศผิดไงไอ้ 1 ทุ่ม 27ที่คุณแทงกันอ่ะมันผิดกฎประเทศตอนเนี้ยเข้าใจไหม
20:27
ไม่ 20:27นะ
สองทุ่ม 27 อ่ะนั่นแหละสองทุ่มเพราะว่า
มันผิดตรงไหนล่ะครับ
หลังบ้านเขาบอกมาว่าประเทศเปิดสองทุ่มสามนาที
ประเทศเปิดสองทุ่มสามนาที เวลาที่เริ่มเล่น story ได้คือสองทุ่ม33 นาทีค่ะ
อืม ถ้ามันเริ่มเล่นได้สองทุ่ม 27อ่ะคือ
สิบสิบ 19:57ครับประเทศเปิดอ่ะ
TC ก็ไม่ได้ผิด สองทุ่มสามนาทีนะ
19:57ไปดูครับ
19:57อะค่ะมันเป็นคำสั่งมันเป็นคำพูดแต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นอักษรแต่ว่าในรูปที่คำประกาศคำว่า Open Serve อะคุณลองดูค่ะมันขึ้นว่าสองทุ่มสามนาที
คือ TC ก็ไปเข้าใจตรงนั้นเหมือนกันว่ามันเปิดหนึ่งทุ่ม 57ก็เลยประกาศไปสองทุ่ม 27ไง คือที่เบรกตอนเนี้ยมันไม่ได้เบรกเพราะว่าเขาพลาดลืมเอาบัตรประกันเข้าตัว มันเบรกเพราะว่า TC ไปประกาศเริ่มก่อนที่ก่อนกฎประเทศมันจะเริ่มได้
อ้าวแล้ว TC ประกาศอย่างนี้แล้วพวกผมตีไปแล้วอ่ะ
ก็เดี๋ยวพวกผมรับผิดชอบให้คือเดี๋ยวพวก
รับผิดชอบยังไงล่ะครับ
ผมโดนใบกันอยู่แล้วเพราะว่า
ไม่รับผิดชอบอะไรครับไม่เอาไปครับ
เฮ้ยแต่ตอนนี้กำลังยืนแต่ตอนนี้กำลังทำผิดกฎประเทศกันอยู่นะเว้ย
อ้าวแล้วผมมันอะไรที่ผมต้องไปเอาใบคุณอ่ะ
ไม่คือคุณเนี่ยไม่ต้องเอาใบผมแต่เรื่องเนี่ยพอเวลามัน คือเรื่องเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ คือมันต้องมีคนโดนใบอยู่แล้วจากที่พวกคุณจากที่แบบ พวกคุณจะต้องโดนกลายเป็นพวกผมต้องโดนไงเพราะว่าพวกผมเป็นคนอนุญาตให้พวกคุณเล่นได้ คือพวกผมก็พลาดก็ยอมรับคือหนึ่งทุ่ม 57คือก็มองแค่เวลาตรงนั้นเหมือนกัน
แต่แป๊บนึงนะครับเป็นไรหรือเปล่ามามองหน้าเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
แต่มันเปิดสองทุ่มสามนาที
ไม่เตือนเลยเหรอครับเนี่ย TC เนี่ย ไอ้ตรงหน้าผมเนี่ย
อะไรนะครับ เอาไปยืนดีๆก่อน
บอกเขาขยับไปเลยครับ ไม่อยากให้อยู่ใกล้อ่ะ ไม่งั้นผมก็ไม่คุยต่อนะ
มันร้ายแรงนะเว้ยมัน อันนี้พูดแบบ ขอความเห็นใจอ่ะคือแม่งแก๊งแตกได้เลยไม่แก๊งนึงอ่ะตัวนี้
อะไรนะ
คือแม่งแก๊งแตกได้เลยนะแก๊งหนึ่งอ่ะ
เมื่อกี้เขายังกวนตีอยู่นะครับเมื่อกี้
คือเข้าใจเว้ยแต่ว่าแม่ง คือผมก็ไปมอง 1 ทุ่ม 1:57กันเหมือนกันอ่ะ
ไม่ก็เข้าใจคุณก็ดูเจตนาเขาหน่อยเขายังเนี่ยยังล้อหลอกอยู่เลย
คือดูเจตนาเขาคือถ้าตอนนี้เราไม่ได้ทำผิดกฎประเทศกันอ่ะ ผมปล่อยโฟอยู่แล้ว
ถ้าผมถามเนี่ยแล้วคุณจะรับผิดชอบว่าผมยังไง
ประเทศไง คือ จะให้พวกผมรับผิดชอบไง
ไม้บล็อกสี่เท่าไหร่อะที่อุ้มอยู่ ไม่มีบัตร ไม่การันตีได้พี่โทไม้บล็อกสี่
เอาอย่างงี้10 ล้าน
เท่าไหร่นะ
10 ล้าน
10M
อันนี้ผมลดให้คุณแล้วนะจากที่ตอนแรกผมคุยกับคุณว่ากี่ M อ่ะอันนี้ผม ลดหย่อนแล้วนะ คุณก็ต้องเข้าใจฝั่งพวกผมด้วยนะ บอกพวกผมกำลังได้เปรียบอ่ะ
ผมเข้าใจ
มันได้ มันไม่ได้ได้เคสเดียว
ใช่พวกผมได้เยอะด้วย อันนี้ไม่ใช่ผมไม่เห็นใจนะผมก็เห็นใจ แต่ตอนผมไปคุย
ตอนแรกว่าจะปล่อยแต่เมื่อกี้เหมือน เขาข้องใจก็เลยไม่เป็นไร อุ้มมาเลยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันได้ทางนั้น
คุณลองคิดนะเอาง่ายๆคือตอนนี้เคสเหลือประมาณไม่ถึง10 นาทีอะ ก็คุณลองไปคุยกันก่อนก็ได้แต่เคสเหลือประมาณไม่ถึง10 นาทีนะตอนเนี้ย
ไม่จะไม่เอาแม่ก็จากแก๊งเขาว่า 10M เพื่อที่อาวุธเขาจะไม่ได้หายจะได้ปล่อย
ใช่เอาจริง
แล้วก็เล่นกันเรื่อย
เออ จากที่น้องผมพูดเลย
คือเขาไม่ได้ผิดอะไรไง
ผมก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันไง
เข้าใจคือผมคือทีผิดเต็ม
ก็นั่นแหละ ก็ผมอ่ะก็อยากให้คุณบอกว่าอยากให้เห็นใจอ่ะอันนี้ผมเห็นใจคุณแล้วนะตอนแรกคุณก็รู้นะผมเรียกคุณไปเท่าไหร่อ่ะใช่ไหม คุณจะหาความเห็นใจจากผม ผมก็บอกเนี่ยอ่ะงั้นคนละครึ่งเอาไหมผม 10M แค่นั้น อันนี้ผมเห็นใจคุณละ แต่คำพูดของคุณก็พูดผมไม่ดีนะ คุณบอกว่าคุณจะเอาผมแบบนี้ใช่ไหมอย่างนี้มันเป็นคำที่มาเจรจาเหรอ ถูกไหม คุณดี
10M ใช่ไหม
ใช่ครับ
กระเป๋า
ในกระเป๋า50ครับ บุ๊กดักแคร์เลยน้อง แล้วผมต้องตีกับเขาตอนไหนครับ
ออกนี่15 นาที
ออกนี่15 นาที
3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 45
คือประกาศเลยครับประกาศตั้งแต่ตอนนี้เลย
3 ทุ่ม 45
ประกาศตั้งแต่ตอนนี้นะครับ
ไฟห้องโปรเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ประกาศด้วยว่าไฟโฮมโปรเขาจะได้รู้ ไป 10M หวานหวาน
หวาน
เออล้อหลอกแล้วมึงดูเอาแม่งแก๊งแตกจริงไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรบุ๊กดีกว่าเราไม่ได้เลยเปิดให้นะครับ
10M
ไม่เป็นไรชิวๆ 10M เปิดประตูให้นะครับ ขอบคุณครับ ชิวๆน้อง 10M เอาเงินเข้าแก๊งชิวๆรถกูโดนเผา อ๋อไม่ใช่รถกูคันนี้ ไม่ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยมันจะไฟใหม่ไม่แล้วปล่อยเสร็จไปรวมเลเบลทะเลทรายให้หมด
แต่คืออะไรพี่ที่ให้มา
ไม่เราได้ 10M ไม่เป็นไรชิว
จริงไม่
กูโดนไล่ล่ารถหมออยู่
ไม่มึงเงียบกว่านี้มึงปล่อยเลย
ประเทศแต่ไม่เป็นไร
ไม่ผิดกฎประเทศแต่TC เป็นคนผิดแต่เราได้ 10M อย่างน้อยเราก็ได้อะไรติดไม้ติดมือเว้ย
ไปในเบลบนเลย
ไป
กูโดนไล่ล่ารถหมอ
ไม่ที่เหลือมึงไปรวม ไม่ต้องตะโกนโบเวกโวยวายในบอมึงไปรวมให้หมด ฟังคำสั่งแค่นั้น
เดี๋ยวกูหนีตลอด
ไปว่ามันยุติแล้ว
ไม่ได้ยุติน้องแค่มันไฟใหม่เราแค่ปล่อยศพ
ชิวๆครับ
ไม่หายเราก็ไม่ได้อะไรอยู่ได้เงิน 10M เดียว